มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสง
มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
สำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ี มีอะไรเท่าไร
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานเป็นกลวย
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสมบัติเข้าป่าดีง
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งด วันนี้เรามีธรรมะ
ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุ
เรามาพบพระศึกษาชีวี
กกายจนหิว
ชีวิตเราจะได้เปรมปร
ร่ำไรสงสารีเวทนา
ความสุขโชคด
แล้วจึงีได้รู้ว่า
จะเป็นของเรา
ไม่ใช่หนทางสู่
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ส่งผล
ย่อมอยู่เป็นสุข
การเวียน
ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง
หน
ธรรมะนั่นแหละ
ทางที่จะไขว่คว้า
ย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
วัฏฏะสงสาร
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
สายคนที่ดี
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ทำไรให้มันเริ่มหย่อนลง
ย่อมนำความสุขมาให้
ละ
ณ
เลิกและลืมหลง
ทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
แต่ของสังเวียนเป็นี ไหม
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
แต่สายคนที่
ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ไป
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรม เป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน คนเราจะประสบผลสำเร็จ หรือทำอะไรแล้ว บรรลุถึงจุดมุ่งหมายปลายทางที่ตั้งไว้ ย่อมจะมีความ ตั้งใจอย่างแน่วแน่ ย่อมจะมีเครื่องมือ เครื่องมือเป็นแนวทางในการที่จะ กระทำสิ่งนั้นให้ประสบผลสำเร็จ ท่านเรียกว่าอธิษฐาน อธิษฐานธรรมนะ ธรรมะที่ควรตั้งไว้ ที่ควรอธิษฐานไว้ในใจ เมื่อเราอธิษฐานไว้ในใจแล้วก็จะ แล้วทำตามสิ่งนั้นก็จะประสบผลสำเร็จ แต่คือคนเราส่วนมากเนี่ยก็จะอธิษฐานอยู่ อธิษฐานอยากได้ แต่ว่าจะไม่สร้างเหตุ เช่นอธิษฐานว่าสาธุ ขอให้ข้าพเจ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยเถิดเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้สร้างเหตุ ไม่ได้สร้างเหตุที่จะทำให้ ถูกรางวัล สาธุขอให้ข้าพเจ้าอายุมั่นขวัญยืนด้วยเถิดเนี่ย สาธุขอให้ข้าพเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่ส่วนมากเราก็จะไม่สร้างเหตุ ไม่สร้างเหตุที่จะทำให้เป็นไปได้ สาธุขอให้ข้าพเจ้าสอบได้ที่หนึ่งด้วยเถิด แล้วก็นอนเสีย ไม่ได้อ่านหนังสือตำรับตำรา นะขอสาธุขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยได้เถอะเนี่ย อธิษฐานอธิษฐานอยู่แต่ว่าไม่กระทำ อธิษฐานเป็นการ ไหว้วอนเฉยๆแต่ว่าไม่ได้สร้างเหตุแห่งความตั้งอกตั้งใจเหล่านั้น ก็เลยไม่ไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางที่ตั้งไว้ เราต้อง ดูอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ที่ทรงตั้งใจแน่วแน่ ตั้งใจแน่วแน่ที่จะ ออกบวชเพื่อ เพื่อจะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณนำหลักธรรมมาเผยแผ่ มาช่วยนะสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความทุกข์ อธิษฐาน แรกที่พระองค์ ตั้งใจไว้ตอนที่พระองค์เป็นเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะออกบวชคือพระองค์เห็น เห็นเทวทูตทั้งสี่ เห็นเทวทูตทั้งสี่คนแก่เห็นคนแก่คนเจ็บ คนตายแล้วก็พระองค์ก็คุ้นคุ้นคิดครุ่นคิดว่าเออทำไมคนเราถึงต้องแก่ทำไมคนเราถึงต้องเจ็บทำไมคนเราถึงต้องตาย ทำไมต้องเป็นอย่างทำไมต้องเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไม่ได้หรือไม่แก่ไม่ได้หรือ ไม่เจ็บไม่ได้หรือไม่ตายไม่ได้หรือหรือจะหนีจากความแก่ความเจ็บความตายได้อย่างไรหรือจะแก่อย่างไรจะแก่อย่างมีประโยชน์เจ็บอย่างไรถึงจะเจ็บอย่างมีประโยชน์ตายอย่างไรถึงจะตายอย่างมีประโยชน์ พระองค์ทรงคุ้นครุ่นคิดและก็เห็นเทวทูตอันสุดท้ายก็คือ ก็คือนักบวชนักบวชเห็นนักบวชแล้ว ประทับใจ เกิดความประทับใจว่าเออนักบวชนี่แหละที่จะเป็นหนทางที่จะทำให้เรา หลุดพ้นจากความทุกข์ได้เพราะว่าแก่ เจ็บตายเนี่ยมัน มีแต่ ริ้วรอยแห่งความทุกข์เต็มไปด้วยความทุกข์ พอเห็นนักบวชโอสาธุโขปภัชชาการบวชนี้ดีดีจังเลยดีนักเลยเนี่ย เอาละเราจะต้องจะจะต้องบวชให้ได้นี่อธิษฐานตั้งใจไว้แล้วเห็นแล้วประทับใจ แล้วพระองค์ก็เสด็จออกบวช เสด็จออกบวชก็ศึกษาหาความรู้คือสละเลยนะ หันหลังให้เลยหันหลังให้ราชสมบัติสลัดทิ้งเลย หันหลังให้พระชายาที่กำลังที่สวยสดงดงาม และก็พระโอรสที่กำลังน่ารัก ทรัพย์สมบัติพระสถานต่างๆเวียงวังอะไรต่างๆทิ้งเลยสลัดทิ้งไม่เลี้ยวหลังกลับ ไม่เลี้ยวหลังกลับเคยอธิษฐานเพศ เป็นบรรพชิตนี่อธิษฐานเลยอธิษฐาน อธิษฐานริมฝั่งแม่น้ำอโนมานี่เราจะได้ยินคำว่าอธิษฐานตั้งใจเนี่ยเป็นนักบวชเลย เป็นนักบวชบวชคือเสียสละเลยเสียสละ ตั้งใจอธิษฐานเพศเป็นนักบวชฉันจะเป็นนักบวชแล้วคราวนี้ตัดพระเกศาเลย โยนขึ้นไปบนอากาศ ท้าวสักกะเทวราชเอาผอบทองคำมารับไว้ไป ประดิษฐานไว้ที่พระเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลย นี่คืออธิษฐานอธิษฐานของพระองค์เนี่ยอธิษฐานเป็นนักบวช บวชเพื่อที่จะสละเพื่อที่จะละจริงๆเลยทีนี้แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมทดสอบ สำนักไหนที่มีการศึกษาเล่าเรียน พระองค์ก็ไปศึกษาเล่าเรียนสำนักนี้แหละดังศึกษาเล่าเรียน จนจบความรู้อาจารย์อาจารย์ยกย่องว่าโอ้สุดยอดเลยสิทธัตถะนี่ สุดยอดมาก เรียน ด้วยความตั้งใจนะ ตั้งใจเนี่ยคือมีอธิษฐานท่านท่านทำอะไรท่านทำด้วยความตั้งใจจริงจังจริงใจ ทำด้วยความตั้งใจก็เลยประสบผลสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน จนจบความรู้อาจารย์เออไม่ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ไปหาอาจารย์อื่นอีกก็ อธิษฐานอีกต้องจะตั้งใจให้ศึกเรียนให้จนจบความรู้อาจารย์ เข้าฌานเข้าอะไรได้ เออมีความสุขดีในสมาธิในฌาน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ ที่จะดับกิเลส ไม่ใช่หนทางดับทุกข์ เข้าฌานเข้าสมาธิก็สงบจิตสงบใจอยู่ใจสงบกิเลสไม่เกิดแต่พอออกจากฌาน มาเห็นรูปมาได้ยินเสียงดมกลิ่นลิ้มรสนะก็ทำให้เกิด กิเลสขึ้นมาเหมือนเดิมเออยังไม่ใช่กิเลสยังไม่ดับ เราก็มาทรมานทีนี้อธิษฐานจิตเอ้า ในยุคนี้เขาทำอะไรกันที่กำลังฮิตฮิตฮิตฮอตอ๋อทุกขกิริยาพระองค์ก็มาบำเพ็ญทุกขกิริยา ทุกขกิริยาอย่างแสนสาหัสเลยนะ อดอาหารโอ้ยอดจนผายผอมเดินไปไหนโซนเซล้มเหลือแต่กระดูก เออมันทรมานตัวเอง มันไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่หนทางไม่ใช่หนทาง เปลี่ยนเลยพระองค์เปลี่ยนเลยนะพระ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเปลี่ยนแนวแนวทางใหม่เปลี่ยนแนวคิดไม่ดันทุรังนะถ้าหนทางไหนที่มันจะไม่ใช่แล้วพระองค์ก็เปลี่ยน พอทำแล้วพิสูจน์แล้วทดลองแล้วไม่ใช่นี่ทุกขกิริยาไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์ อ่าก็เปลี่ยนมาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียร ไปหาสถานที่ใต้ต้นโพใหญ่ใต้ต้นโพใหญ่แล้วก็หาได้ที่นั่งเหมาะๆแล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำด้วยไม่ไกลจากแม่น้ำไม่ไกลจากหมู่บ้านที่จะไปบิณฑบาต บำเพ็ญเพียรทางใจอธิษฐานในนี่อธิษฐานตั้งใจ แม้ เลือด ในกายจะเหือดแห้งไป เนื้อจะแห้งเหี่ยวแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกถ้าเรายังไม่บรรลุธรรม จะไม่ลุกจากอาสนะนี่แหละ จะไม่ไปไหนเลยนี่อธิษฐานแน่วแน่เด็ดขาดอธิษฐานแน่วแน่เด็ดขาด บำเพ็ญเพียร นะบำเพ็ญเพียรประพฤติปฏิบัติ จนกระทั่งบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค้นพบ ค้นพบสัจธรรม เห็นไหมอธิษฐานธรรมเนี่ยทำให้คนเราเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลย คือเป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า คนเราเนี่ยถ้าตั้งจิตอธิษฐานทำให้ได้ ทำให้ได้ทำให้สำเร็จมันก็จะ ก็จะเรียกว่าประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับผู้นั้น แต่ส่วนมาก เราเราท่านท่านทั้งหลายนี่อธิษฐาน แต่ว่า ไม่ได้ทำตาม ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้สร้างเหตุตามแนวทางที่ตัวเองอธิษฐานอธิษฐานแล้วก็แล้วไป อธิษฐานโอ้ขอให้ ขอให้ร่ำให้รวยนะขอให้สุขภาพดีแต่ว่ากินเหล้าทุกวันนะไม่ได้มันก็เลยสุขภาพไม่ดีไม่ได้สร้างเหตุ เราควรจะอธิษฐานอธิษฐานแล้วก็ตั้งใจทำให้ได้ ทำอย่างไรแล้วต้องมีธรรมะประกอบด้วยมีคุณธรรมประกอบด้วย ถึงจะเรียกว่าอธิษฐานอธิษฐานอย่างแท้จริงถึงจะประสบผลสำเร็จเครื่องมือก็คือธรรมะ ธรรมะ นี่แหละที่จะเป็นเครื่องมือ ในการที่จะทำให้สิ่งที่เราอธิษฐานให้ประสบผลสำเร็จได้ แต่สิ่งที่อธิษฐานนั้นต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนะ ไม่ใช่ว่าอธิษฐานว่าตั้งใจว่าจะต้องไปฆ่าคนนี้ให้ได้ละ ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นอกุศลธรรมแล้วธรรมะเป็นฝ่ายอกุศลเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะอธิษฐานอธิษฐานธรรมมีอะไรบ้างหนึ่ง มีปัญญา ปัญญา รู้รอบรู้สิ่งที่ควรรู้ มีปัญญา หาความรู้ หาแนวทางหาวิชาการ พูดง่ายๆก็คือตั้งใจศึกษาเราเรียนนั่นแหละ ทำยังไงถึงจะถ้าทางโลกก็คือตั้งใจศึกษาเราเรียนให้ประสบผลสำเร็จให้ประสบผลสำเร็จอย่างเช่นลูกๆนักเรียนทั้งหลายนี่ก็ตั้งใจเนี่ยอธิษฐานเลยตั้งใจว่าฉันจะต้องเรียนให้จบมสามฉันจะต้องเรียนให้จบมหกฉันจะต้องเรียนให้จบปวชปวสปริญญาตรีนะ เอาทีละขั้นไปก็ได้ แล้วก็เดินให้สู่จุดหมายปลายทางนั้น ฉันจะต้องนำความรู้นี้ มา ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของฉันให้ประสบผลสำเร็จ ฉันจะต้องรวยนะรวยก็คือ หาสร้างสร้างอาชีพที่จะ เป็นเหตุให้เราได้ร่ำรวย แล้วก็ เดินตามแนวทางนั้น ให้ประสบผลสำเร็จตามที่แนวตามที่จิตอธิษฐานไว้ นี่คือ หาความรู้มาเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เรา ไปสู่จุดหมายปลายทางในทำนองเดียวกันในทำนองเดียวกันในทางธรรมก็เช่นเดียวกัน ฉันจะต้อง เป็นพระที่ดีฉันจะต้องปฏิบัติธรรมให้ถึงจุดนี้จุดนี้แล้วก็ปฏิบัติธรรมไปเดินทางไปเดินไม่หยุด นะเดินทางไปเรื่อยๆ การเดินทางนี่ถ้าเราเดินไม่หยุดมันก็จะถึงจุดมุ่งหมายปลายทางส่วนมากก็จะหยุดนะ แต่ว่าหยุดแล้วก็ต้องเดินต่อนะหยุดหยุดพักได้แต่ว่าต้องเดินต่อ อย่าหยุดแล้วก็หายไปเลยหยุดไม่ไหวแล้วไม่ท้อถอยท้อแท้ ท้อแล้วยังถอยอีกถอยหลังกลับมาที่เก่าอีก นะเหมือนบางบางคนนี่กำลังจะดีดูแลรักษาสุขภาพกำลังจะดีนะ มากินเหล้ากินยาสูบบุหรี่ซะแล้วเนี่ย ก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จในการดูแลรักษาสุขภาพ ประการที่สองอ่าประการที่สองประการแรกนี่ปัญญานะศึกษาทั้งทางโลกทางธรรม มีความรู้ทั้งทางโลกให้ประสบผลสำเร็จทางธรรมก็จะเป็นเครื่องประคับประคองจิตใจเราให้จิตใจเราแน่วแน่ ให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ถ้า ทางธรรมถ้าทางโลกก็จะทำให้เราสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ ให้มี ภูมิรู้ภูมิธรรม อันดับแรกคืออธิษฐานว่าให้มีความรู้ภูมิรู้ภูมิธรรมมีปัญญาอย่างที่สองสัจจะ มีความจริงใจตั้งใจแน่ๆแล้วก็ทำให้จริง ทำให้จริงอย่าหล่อแหละ อย่าหล่อแหละอย่าขี้โกงตัวเองมีความสัตย์ซื่อต่อตัวเองเมื่อเราตั้งใจว่าเราจะ เรียนให้ประสบผลสำเร็จเราก็ต้องทำให้ประสบผลสำเร็จอย่าอย่าคดโกงตัวเอง อย่าหลอกอย่าลวงตัวเองเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางเรียนเรียนก็เรียนด้วยความจริงจังจริงใจ ประพฤติปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันอ่าประพฤติปฏิบัติธรรมตั้งใจ ศึกษาธรรมแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ใช่พอเวลามีคนมาเนี่ยค่อยนั่งสมาธิให้คนเห็นเดินจงกรมให้คนเห็น นะกวาดวัดกวาดวาให้คนเห็นไม่ใช่อย่างนั้น เรียกว่า ทำบุญเอาหน้าภาวนาให้คนเห็นไม่ได้อย่างนี้เนี่ย ก็จะไม่ประสบผลสำเร็จต้องมีความจริงจังจริงใจ ในการประพฤติปฏิบัติ อย่างที่สามธรรมะอย่างที่สามที่จะทำให้เรา ที่เราจะต้องนำมาอธิษฐานก็คือจาคะสละ สละสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความจริงใจสละ เราต้องกล้าเสียสละเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์สละ วังสละความร่ำรวยสละราชสมบัติสละพระชายาสละพระโอรส สละพระบิดาพระมารดา บริวารอะไรต่างๆสละสละทิ้งหมดนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้าศึก ข้าศึกที่จะทำให้พระองค์นี่บรรลุ บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเป็นห่วงเป็นห่วง พวกเราก็เช่นเดียวกันนะพวกเราในทางโลกเราก็ต้องสละ นะสละอะไรล่ะสละกิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจของเรานี่แหละเราต้องกล้า อ่ากล้าที่จะ ไปให้สู่จุดมุ่งหมายปลายทางเรียนหนังสืออ่าการเรียนการ ศึกษาเนี่ยเราก็ต้องสละสละความสนุกสนานเพลิดเพลินโอ้ย ส่วนมากก็คือติดความสนุกสนานเพลิดเพลิน เด็กๆก็เลยเรียนไม่ประสบผลสำเร็จเรียนไปได้อยู่แต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร แทนที่จะได้เกรดสี่ทุกวิชาก็ได้เกรดหนึ่งบ้างสองบ้าง นะแต่กว่าจะได้ก็ต้อง อืม พยายามอยู่นั่นแหละคือ ช่วยนะมีคนช่วยคุณครูก็ช่วย พยายามดึงอยู่แต่เพราะเพราะว่าเขายังมี ความสนุกสนานเพลิดเพลินไปติดอย่างอื่นอยู่ นะไม่ไม่มีจิตอธิษฐานไม่มีความตั้งใจที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จ การประกอบอาชีพก็เหมือนกัน ที่เรายังไม่ร่ำไม่รวยนี่หนึ่งเพราะว่าเรา ไม่จริงใจไม่ตั้งใจไม่แน่วแน่ ไม่แน่วแน่อ่า ไม่แน่วแน่แก้ไขถ้าแน่วแน่แก้ไขหาแนวทางที่ถูกต้องแล้วมันก็จะประสบผลสำเร็จ แต่นี่เราทำไปสักระยะหนึ่งก็หยุดเปลี่ยนแล้ว จะเป็นแม่ค้าหน่อยขายของหน่อยโอ้ยเหนื่อยหยุดเนี่ย ไม่มีความจริงใจไม่มีความสัตย์ซื่อต่อตัวเองหรือบางทีโกงบ้างขี้โกงลูกค้าบ้าง โกงอะไรต่าง ประพฤติทุจริตนะก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จไม่มีความจริงไม่มีความจริงใจไม่มีความเสียสละไม่สละ นะไม่มีความเสียสละกิเลสที่มันมารุกรานจิตใจออกไป มันก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จอย่างสุดท้ายก็คือ อุปสมะ อุปสมะนี่ก็ต้องหาอุบายเมื่อมันมีอุปสรรคมาแล้วเนี่ย เราต้องหากุศโลบายที่จะมาแก้ไขปัญหา ที่มันเกิดขึ้นเอ้าเราขี้เกียจทำยังไงถึงจะขยันที่จะขยันก็ต้องหาแนวทาง หาแนวทางว่าเออ ต้องเห็นไหมพ่อแม่ผู้ปกผู้ปกครองทั้งหลายบางคนก็จะให้รางวัลแก่ลูกๆเอาเอาทำทำลูกสอบให้ได้ที่หนึ่งลูกจะได้อันนี้นะแม่จะให้อันนั้นแม่จะให้นาฬิกาแม่จะให้โทรศัพท์เครื่องใหม่ แม่จะให้ตุ๊กตาลูกก็ขยันแหละนี่คือมีเหยื่อมาล่อหาอุบาย แต่ ถ้าเราจะ ประกอบกิจการงานต่างๆถ้าเรายังไม่ขยันเราก็ต้องบอกตัวเองว่าถ้าไม่ขยันจะไม่มีอยู่มีกินนะจะไม่ร่ำไม่รวยต้องหาอุบาย กระตุ้นตัวเองอยู่เรื่อยๆ อันนี้ก็เหมือนกันในการประพฤติปฏิบัติธรรมถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ขยันฝึกฝนอบรมตัวเองกิเลสก็จะเข้า เข้าสิงจิตใจมารก็จะมาจัดการกับเรา ก็จะทำให้เรามีความทุกข์ความลำบากมากกว่านี้จะวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารนี่แหละ ต้องบอกต้องเสือนสอนตัวเองอยู่เรื่อยๆจะเอาธรรมหรืออธรรมจะเป็นฝ่ายธรรมะหรืออธรรมนี่ ก็หาอุบายมาสอนหาอุบายมาสอนตัวเองอยู่เรื่อยๆที่เราต้องฟังธรรมอยู่เรื่อยๆนี่ก็เพื่อหาอุบายมันประเล้าประโลมจิตใจเราเพราะจิตใจเรามันดื้อ มันไม่ อ่ามันไม่มีความแน่วแน่ถ้ามีความแน่วแน่ตั้งใจแล้วก็ไปไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางนี่แหละถ้าเรามีอธิษฐานธรรมสี่ประการปัญญารอบรู้มีความรู้ทั้งทางโลกทางธรรม สัจจะจริงใจแน่วแน่ประพฤติสิ่งใดก็ให้จริงจังจริงใจอย่าหล่อแหละ จาคะรู้จักเสียสละสละ กิเลสสละสิ่งที่จะมาเป็นข้าศึก แก่ความจริงใจแก่ความตั้งใจของเราและก็อุปสมะหาอุบาย อุบายที่จะมาทำใจให้เราเข้มแข็ง ใจเราแน่วแน่เนี่ยหาอุบายมานะเราก็จะประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรม ทางโลกนะใครไม่รวยก็จะรวยได้นะใครไม่สามารถเก็บเงินเก็บทองทำงานทำการได้ประสบผลสำเร็จถ้ามีสี่ข้อนี้แล้วนี่ปัญญามีความจริงใจ มีความเสียสละ มีความหาอุบายที่จะ ทำให้ใจของเราให้หนักแน่นมั่นคง นี่ถ้ามีสี่ข้อนี้แล้ว เราก็จะรวยเราก็จะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาทุกสิ่งทุกประการอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลายธรรมะสวัสดีเจริญพร